สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของคุณโดยทั่วๆไปกันแล้วค่ะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมของคุณในเดือนพฤษภานะคะ อันนี้อาจารย์จะทำเป็นรายเดือนนะคะ มากันที่ ราศีอาจารย์ทำราศีเป็นรายเดือน มากันที่ราศีแรกค่ะ ราศีกุมภ์เป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ดูได้ แล้วก็ถ้าคุณดูแบบไทยก็ดูได้ ถามว่าทำไมถึงดูได้หมดละอาจารย์ เพราะว่ามันคือดวงโดยรวมๆค่ะ บางทีนะ บางทีราศีกุมภ์ ถ้าบางทีราศีจะแม่น บางที ลัคนาจะแม่นนะอารมณ์ประมาณนี้ แบบไทยแบบตะวันตกดูได้หมดจ้ะโอเคไหมอ่ะ มากันที่ราศีกุมในเดือนนี้การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณไพ่เป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตบางสิ่งเกิดขึ้นแล้ว บางสิ่งยังไม่เกิด บางสิ่งกำลังเกิดด้วยเป็นการแจ้งเตือนด้วยเป็นไกด์ไลน์สำหรับชีวิตอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ นะจ๊ะโอเคไหมมา กุมภ์จ๋ามาดูไพ่ใบแรกโอ้ The High Priestess มาเป็นไพ่ใบแรกเลยจะทำอะไรช่วงนี้ก็ใช้สัญชาตญาณใช้เซนส์คุณอาจจะมีสัมผัสที่ดี คือคิดอะไรถูกหมดยกเว้นหวยอารมณ์ประมาณนี้แหละนะจ๊ะกุมจ๋าโอ้แม่เจ้าไพ่ของคุณฉลาด ไพ่ของคุณเนี่ยคุณเป็นนักโหราศาสตร์ได้นะกุมเป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีจิตสัมผัสเป็นคนพูดจาดีเป็นคนมีเสน่ห์เป็นนักขายได้เป็นนักพูดได้ ทำงานอะไรก็ตามที่เป็นงานที่ใช้ความสร้างสรรค์ไอเดียอะไรแบบนี้ไปได้สวยมากๆเหมาะกับคนที่ใช้ไอเดียอ่ะโอเค มา ในเดือนพฤษภาค่ะไพ่ของเดือนพฤษภานะคะไพ่ใบแรกเป็น The High Priestess ช่วงนี้อาจจะร้อนๆหน่อยจะหงุดหงิดหรือเซนซิทีฟในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราวให้ระวังในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะ กลัวเงินจะหมุนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆคุณเป็นคนฉลาดสามารถหาทางออกหาทางหนีทีไล่ให้กับชีวิตตัวคุณเองได้เงินไม่ขาดมือหรอกคือบางทีถ้าจะเงินขาดมือคุณก็ได้คนเข้ามาช่วยเหลือได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตคุณไม่มีตกอับนะ ไพ่แบบนี้ไม่มีตกอับนะคะไม่ต้องห่วงแต่คุณอาจจะเกิดความกังวลใจเพราะเซนซิทีฟเรื่องของการงานการงานยังใช้ความอดทนค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอยู่แล้วกุมภ์ เพราะฉะนั้นราศีของคุณเนี่ยเป็นราศีที่ รวยไม่ทนจนไม่นาน <laughs> เป็นราศีที่แบบว่า คืออย่าเซตแบบบางที sensitive อะเป็นคนคิดเยอะคิดมาก sensitive ในทุกๆเรื่อง บางทีก็เรื่องเพื่อนฝูง บางทีก็เรื่องการงานการเงิน คุณมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง มีเด็กในสังกัดเด็กในปกครอง บุตรหลานบริวารเด็กในสังกัดไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะอาจจะเป็นบุตรหลาน เป็นบริวารของคุณเอง อารมณ์ประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอช่วงเวลาแย่ๆแค่ไหนยังไงคุณก็ผ่านไปได้ ในเดือนนี้อาจจะมีการได้ไปงานเลี้ยงได้ไปงานสังสรรค์หรืออยู่กับเพื่อนฝูงทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย มีความสุขขึ้นมา แต่เงินน่ะแค่ระมัดระวังค่ะ คุณไม่บอกแล้วไม่ตกอับหรอกค่ะไพ่แบบนี้ไม่มีทางตกอับ แล้วคุณเป็นนักต่อสู้ คุณไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ถามว่างานเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ คุณทำอะไรก็ตามเหนื่อยทั้งนั้น ไม่มีใครไม่เหนื่อยไม่ทำงานคนทำงานแต่ทำแล้วมันมีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะ เจริญรุ่งเรือง บอกเลยกลุ่มเนี่ยเป็นคนที่ คนบางคนนะเคยอยู่สูงสุด แล้วก็เคยลงมาต่ำสุดเหมือนกัน ชีวิตคุณมันเกิดความพลิกผันได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินก็เก็บเงินไว้ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ ซื้อเป็นทองรูปพรรณซื้อเป็นอะไรก็ได้ที่จะทำให้ชีวิตคุณมั่นคงอ่ะเพราะตัวคุณเองเป็นคนใช้จ่ายเก่งนะ หาเก่งก็จริงอ่ะแต่คุณใช้เก่งมากๆนะ ถ้าคุณถูกใจอะไรเนี่ย คุณยอมเปย์อ่ะคุณเป็นสายเปย์นะ เราเป็นคนใจกว้างมันสายเปย์อ่ะ อารมณ์นั้น เดือนนี้อาจจะคิดฟุ้งซ่านในหลาย ๆ อย่างนอยกับบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตกับงานกับการ คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆสำหรับชีวิตค่ะ ถ้าวาดฝันอะไรไว้ก็ไปตามฝัน คุณกำลังฝันถึงอะไร ถ้าคุณฝันแล้วไม่ลงมือทำไม่สำเร็จแน่ แต่คุณเองเนี่ยบางทีแบบ มันจะมีเหมือนอารมณ์ประมาณไหนไหนรู้ไหมแบบ วันนี้มีความกระตือรือร้นที่ฉันจะทำฉันจะทำฉันจะทำฉันจะลุยพอพรุ่งนี้ต่อไป หงอย เงียบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ หาพลังงานให้กับตัวเองนิดนึง พลังงานคุณเป็นคน sensitive คิดเยอะคิดมากเรา sensitive ไง เพราะว่าบางวันมันมีพลังคุณก็แบบอุ้ยลุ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 ยแต่บางวันก็ดูถดถอยอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ช่วงนี้นี่คุณเป็นคนที่มีอารมณ์สลับซับซ้อนมีเสน่ห์แล้วก็เดือนนี้นะดูมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นมากๆ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง ก็ระวังคนที่เขามารักมาชอบ อาจจะเป็นคนที่ไม่โสดก็ได้ ชอบมีเสน่ห์กับผัวชาวบ้าน เมียชาวบ้านเรื่องนี้ต้องระวังนะจ๊ะกลุ่ม ความรู้สึกตอนนี้ในความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณกังวลอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้คุณคิดมากแล้วบอกใครไม่ได้บางทีเรามีความทุกข์อะเวลาคนอื่นเดือดร้อนนะมาบอกคุณนะคุณช่วยเขาได้หมดแหละแต่เวลาคุณทุกข์อะคุณก็ไม่กล้าจะพูดถึงความทุกข์ถึงเรื่องราวของคุณให้ใครได้รับรู้ ได้แต่เก็บไว้ข้างในใจได้แต่คิดมากได้แต่หาทางออก แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามคุณจะหาทางออกได้ให้กับปัญหา เพียงแต่แค่คุณต้องใช้พลัง คุณยังมีพลังแห่งการต่อสู้ค่ะ พลังในตัวเองยังมีมากๆ strength นี่คือความอดทนความเฉลียวฉลาด การปรับตัวการความอดทนการควบคุมสถานการณ์ของชีวิตได้ดีอยู่ ได้ดีอยู่ ไม่ต้องกังวลว่าจะถึงทางตันกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลนะคะไพ่สองดาบมันเกิดขึ้นมาข้างๆ อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือการเลือกไม่ได้ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ การตัดสินใจในเรื่องของอะไรล่ะ อาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะเป็นเรื่องของเงิน หรือถ้าบางคนนะอยากทำงานอยากมีหุ้นส่วน อยากมี partner ที่เป็นเด็กกว่าได้ บุตรหลานบริวารเงี้ย ช่วยออกความคิดเห็นเพื่อนฝูงมาชวนทำนู่นทำนี่ โอกาสนั้นมีค่ะ อารมณ์เนี้ย บางคนนะอยากเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะ บางคนถ้ารอถามว่ารออะไรอยู่ รออะไรอะ รอวีซ่าผ่านอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้ไป นะคะไพ่ของ The Magician เนี่ยในทุกๆเป็นไพ่อดีตนะมันเป็นไพ่อดีต เพราะฉะนั้นเมื่ออดีตที่ผ่านมามีวิกฤตอะไรก็ตามคุณก็ได้โอกาสนั้นๆ ในการที่จะอยู่รอดปลอดภัยกับทุกๆสถานการณ์ เหมือนมีอะไรมาช่วยให้รอดปลอดภัยอ่ะเรียกว่ามีสถานการณ์บางสถานการณ์มาให้รอดปลอดภัยได้เสมอๆนะ แต่ว่าต้องหาพลังให้กับตัวเองสักหน่อย พักนี้อาจจะมีลูกค้าเก่าๆ คนเก่าๆ คนที่เคยดีลเคยคุยไว้ก็ทยอยกันกลับเข้า มานะ ไพ่ของการเงินก็ไม่ต้องกลัวหรอกมันกล้าแกร่งอยู่ไพ่ของการเงิน แต่เงินใช้เยอะเงินที่เราต้องใช้มันไม่เยอะมาก คือเข้าซ้ายออกขวาแล้วมันมีเงินต้องจับต้องจ่ายต้องใช้ต้องสอยตลอด นะคะ ชีวิตคือการต่อสู้กุมชีวิตคุณเป็นแบบนั้นจริงๆ คืออยากได้อะไรนะได้ด้วยตัวคุณเอง จริงๆก็มีคนมาเปย์คนมาชอบเยอะนะ แต่คุณไม่เอาหยิ่งในศักดิ์ศรีอีโก้สูงส่งมาก คุณเป็นคนคิดเยอะคิดมาก กลัวเขาจะไปเอาของเขาเราก็จะว่าเราคุณเป็นคนที่มีอีโก้ไม่เอาของใครง่ายๆสปอร์ตซะอีกนะอารมณ์ประมาณนั้น ไพ่ของการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตาม มันก็จะสามารถทำให้คุณใช้ชีวิตไปได้อย่างดีนะคะสามถ้วยเนี่ยมันมีโอกาสของการไปงานเลี้ยงการเฉลิมฉลองรู้สึกจะดีอ่ะจะการงานที่คุณทำอยู่ถามว่าจะสำเร็จไหมสำเร็จค่ะสำเร็จแน่นอนโอเคไหมความรักเจ้าค่ะ คุณไม่ค่อยสนใจในความรักสักเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกนะ มีคนที่เป็นคนมีเจ้าของมาชอบมาชื่นชอบมาชื่นชมด้วยความมีเสน่ห์ความ friendly การพูดการจาอารมณ์ของคุณแบบคนมีเสน่ห์แต่คุณเป็นคนคิดเยอะเรื่องของความรักบอกเลย เป็นคนคิดหนักมากพระเอาไม่จริงเอาต้องเอาจริงนะถ้าเอาไม่จริงอย่ามานะ <laughs> อารมณ์นั้น มากันที่คนโสดสิจ้ากุมจ๋า คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังอ่ะถ้ามาไม่จริงก็อย่ามาอะไรอย่างเงี้ยคนโสดยังคงเป็นโอ้ยคนโสดก็มีคนมาชอบแหละแต่ละวัยคนที่มาชอบมีเจ้าของแล้วแล้วคุณไม่บอกตรงนะคุณไม่ค่อยไว้ใจในเรื่องของความรักค่ะกลัวโดนหลอกไหม คุณกลัวโดนหลอกคุณกลัวโดน เรียกว่าอะไรอ่ะกลัวโดนหลอกกลัวเสียใจกลัวรักใคร เป็นคนรักใครรักจริงอ่ะก็เลยกลัวเสียใจในความรักมากกว่า คนเข้ามามีเยอะเลือกดูดีๆแล้วกันไอ้คนที่เข้ามาไปสืบสาวราวเรื่องดีๆว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังจะมีใครเข้ามาไหมเมแต่คุณจะเอาไหมมองเหมือนคุณก็ไม่เอานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนคุณอาจจะดีลกับราศีมัง ราศีกันราศีกุมราศีสิงห์เมถุน มีน นั่นแหละ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหรอคะก็คงเบรกๆพักๆกันหาทางออกอยู่ว่าควรจะอยู่หรือควรจะไปเพราะคุณอยู่ไปคุณก็ไม่ได้รับความชัดเจนจากเขาอาจจะเป็นคนที่ดูเงียบๆดูเป็นแบบไม่ค่อย take action ในความสัมพันธ์จนคุณรู้สึกเหนื่อยล้าคุณรู้สึกว่าควรจะจบได้แล้วกับความสัมพันธ์นี้ควรจะพอควรจะจบชัดเจนว่าอยากจะจบมากกว่าอยากจะไปต่อค่ะโอเคไหม อ่ะไปที่รักซ้อนรักสามเศร้าสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงกุม รักซ้อน justice ไปยุ่งกับคนมีครอบครัวแล้วใช่ไหมไปยุ่งกับคนมีทะเบียนสมรสหรือเปล่าตัดสินใจดีๆ ไปโดนหว่านล้อมจากอะไรทำให้คุณได้หลงไหล ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือรักซ้อนก็ตามจะบอกว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องตัดใจละค่ะพยายามตัดใจออกมาให้ขาดเถอะเพราะถ้าคุณอยู่ในตรงนั้นคุณก็ไม่ได้มีความสุขคนที่คุณไปดีลด้วยเขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนมีความลับเยอะเป็นคนมีคนเข้าหาเยอะเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อคุณ ถ้าคุณไปดีลกับคนมีครอบครัวนะตัวเขาเองยังนอกใจคนในครอบครัวเขาเลยแล้วเขาจะมาจริงใจกับคุณหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคิดแล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปดีลกับคนมีครอบครัวแล้วถ้าเขาบอกว่าให้เรารอก่อนเขาเลิกกับครอบครัวเขาแล้วเขาจะมาเอาเราเราจะได้อยู่กันยาวไปเป็นครอบครัวด้วยกัน มันโกหก <laughs> เหนื่อยตัดใจเถอะค่ะจริงๆคุณรู้ทุกอย่างแหละจากที่มองในไพ่คุณชัดเจนและคุณรู้ทุกอย่างว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนคุณรู้สึกว่าเหนื่อยและคุณไม่ได้เป็นตัวจริงเพียงแต่คุณยังตัดใจไม่ได้เพราะคุณเป็นคนอารมณ์ที่แบบ คือดูแข็งอะดูแข็งนะดูเก่งดูแข็งดูมั่นใจแต่จริงๆในภายในอะใครจะรู้ว่าคุณเซนซิทีฟมากๆตัดใจจากอะไรได้ยากมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังไว้คนที่เข้ามาคนที่มีเจ้าของแล้ว เขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงต่อคุณและคุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เกินไม่เข้าคายไม่ออกเขาหลอกให้คุณรักและทำตามในสิ่งที่เขาต้องการระมัดระวังไว้แค่นั้นเองอ่ะขอไพ่แนะนำให้หน่อย งานการชีวิตไหนไพ่จะแนะนำอะไรคุณเนี่ย ไพ่จะแนะนำอะไรคุณคะ หาสิ่งทดแทนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่มันไม่ดีการงานที่ไม่ดีชีวิตที่ไม่ดีหาอะไรทดแทนรักตัวเองให้เป็นค่ะ รู้จักรักตัวเองไม่ได้หมายถึงคนเห็นแก่ตัวนะรักตัวเองให้เป็นอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองอ่ะโอเคไหม เอาใหม่เอาใหม่อะไรที่มันไม่ดี ขุดคุยหาในสิ่งที่เจอคุยหาแง่ดีในสิ่งที่เจอโอเค ไพ่บอกว่าอะไรไพ่บอกว่าถ้าคุณล้มเหลวในอะไรสักอย่างบางมาก่อนก็ตามชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะชีวิตคุณมองหาสิ่งทดแทนเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่ในความรักคุณไม่ดีเลยแต่ถ้าเงินคุณดีชีวิตคุณดีความรักไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำสวยไปทำศัลยกรรมไปตกแต่งหน้าแป๊บเดียวก็ได้ใหม่แล้วไม่ต้องกลัวความรักดีๆช่วงนี้หายาก <laughs> หายากต้องมองกันไปนานๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ควรรักตัวเองให้เป็นก่อนค่ะบางคนคุณบอกว่าโอ้ยอยากให้เขามีความสุข คุณอยู่ในแบบความก้ำกลืนความทุกข์คุณก็ทนเพื่ออะไรคะคุณอยู่ในความคุณมีรักถ้าคุณมีรักหรือคุณอยู่ในความ ไม่ใช่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะการที่คุณทำอะไรเสียสละตัวเองเพื่ออะไรเพื่อใครคุณรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่คุณเป็นผู้ให้อย่างเดียวโดยที่ตัวเองทุกข์มากไม่ได้มีความสุขเลยมันก็ไม่ไหวปะแล้วคุณจะเอาพลังที่ไหน มาต่อสู้กับปัญหามาหาเงินมาต่อสู้กับอุปสรรคเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นทำอะไรก็ตามเราสุขด้วยเขาสุขด้วยไม่ใช่ว่าฉันยอมหนักยอมเหนื่อยยอมท้อยอมถอยเพื่อให้ชาวบ้านหลายๆคนมีความสุขไม่ใช่ไม่ใช่ทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่เดินสายกลางค่ะให้อยู่ในความพอดีอย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไปถ้าคุณละเลยตัวเองบางทีแบบ คือเราเป็นผู้เสียสละเราเป็นคนดีมันดีอยู่แล้วมันดีแน่มีน้ำใจกับคนอื่นมันก็ดีรักคนอื่นมันก็ดีแต่อย่ามากกว่ารักตัวเองแค่นั้นรักคนอื่นให้เป็นรักตัวเองให้เป็นแค่นั้นค่ะชีวิตนะคะหาความสุขใส่ตัวบ้างบางครั้งบางทีเนี่ยความสุขคือเราก็ไม่ต้องหวังว่าโอ้ยเดี๋ยวแก่ตัวไปลูกหลานบุตรบริวารสบายแล้วเราก็ลูกจบหมดแล้วลูกเรียนหมดแล้วเราก็มีความสุขไม่แน่เราอาจจะไม่มีชีวิตถึงกับความสุขบั้นปลายเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ให้มันอยู่ตรงกลางค่ะสายกลางเดินสายกลางเข้าไว้นะคะเขาสุขเราสุขเราก็จะมีแรงในการต่อสู้ไม่ใช่เราเสียสละตัวเองยอมทุกข์ยอมทนยอมทรมานแต่เราก็ยังไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ว่าถูกไม่ถูกนะจ๊ะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั่นแหละเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ